ว่าแต่ว่ามันก็ต้องแยกแยะได้ลูกว่าเออเออปุ๋ยนี่เฮาสิเฮ็ดใส่หยังถ้าให้ใส่พืชผักเฮาก็เน้นไนโตรเจนหลายๆ
ไนโตรเจนนี่คือเขาใส่หยังลงไปพอให้มันเกิดไนโตรเจน
ไนโตรเจนนี่คือคือมีพวกไอ้หญ้าสด
หญ้าพวกหญ้าที่เขาเห็นว่าหันนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับผมหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าไอ้เนเปียหญ้าหยังก็สร้างตามตีท้องไร่ท้องนาเฮามีอยู่นี่นะลูกตามหัวตามสวนนี่เฮาเอามาเฮาเอามาบดแล้วเฮาก็เอามาหมัก
ครับครับ ครับ ครับ
หมักใส่หยังเอาใส่ห้ำห้ำอ่อนไนโตรเจนสูงเฮาก็หูอยู่ขี้หมู
ครับ
ไนโตรเจนสูงเฮาก็หูเฮาเอามาใส่หมักใส่กันนะลูกกับกากน้ำตาลประมาณนี้พอแล้วคือไนโตรเจน
ครับ โอ้เข่าท่าแห้ง ครับ
สำหรับฟอสฟอรัสนี่ครับลูกฟอสฟอรัส
ฟางนะพ่อเนาะ
แม่นครับเอาตัวนี้ใส่หลายๆบ่นี่
เร่งดอกเร่งใบ
ครับเร่งดอกเร่งใบเพิ่นฟางพวกหญ้าแห้งหยังต่างๆนี่ก็คือฟอสฟอรัส
ครับผม
พอพ่อนี่
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เบ้าทัดเกษตรอีสานพาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับฟาร์มวีระยะนะครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อกิติพลนะครับ พี่น้องเนาะบ้านนุ่นทะสร้างนะครับ ตำบลบัวงามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพ่อเพิ่นเขาร่วมโครงการ อ่ากลุ่มเกษตรอินทรีย์นะครับ พี่น้องเนาะ บ้านโนนท่าช้างหมู่สิบนะครับ ตำบลบัวงามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พี่น้องนะ พ่อเพิ่นเฮ็ดมาได้สองปีแล้วนะครับเป็นพืชเกษตรผสมผสานนะครับ พี่น้องหลากหลายนะครับ ทั้งพ่อทั้งแม่เลยล่ะครับ พี่น้องนะครับ อ่า กลุ่มของคุณพี่วันดีภูมิทัศน์นะครับ อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาไปพบปะนะครับกับพ่อเพิ่นนะครับ พี่น้อง ไปเลย สวัสดีครับพ่อครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
โอ้คือสวัสดีครับบ่าวทัด
โอเคโอ้เฮ็ดหยังแน่ครับนี่ครับ
โอ้พี่เวมา ไม่ได้นัดหมายเลยนะ
โอ้ย พ่อกำลังว่าสิเบิ่งบักหอยเชอรี่นี่นะลูก
บุกมาเลยครับพี่น้องบ่ได้นัดหมาย
เออ
มา
<laughs> เอานี่
มาแบบ
กำลังสิคัด
เลี้ยงหยังครับพ่อนี่
ตัวนี้บ่บักหอยเชอรี่สีทองเพิ่นว่าครับ
อ๋อครับ
พ่อก็อยากเลี้ยงน้ำเพิ่น
อืมครับครับ
เห็นเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นว่าเลี้ยง
โอ้แม่จับจับขึ้นมาให้เบิ่งหนะครับแม่โอ้คือตัวใหญ่เลยครับ
บักหอยเชอรี่สีทองไว้เบิ่ง เออนี่ล่ะ
โตเขากับประมาณนี้นั่นนั่นถ้าไข่มัน
ตัว
อืมเบิ่งเลยครับแม่
เพิ่น
โอ้ใหญ่เด้อครับพี่น้องนะ
แนมถ้าโตใหญ่รุ่นนี้แนมไข่เพิ่น
แมน ตัว
โอ้ย
จะประมาณ
นี้เป็น
ไข่
นี้เลยค่ะ
ไข่เน่าเนาะแม่เนาะ
กับกับพ่อแม่เพิ่นใหญ่นะคะถ้ารุ่นรุ่นน้อยๆเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใด
อาดพี่น้อง เอาแม่เลี้ยงหลายบ่ครับนี่
ห่วยรุ่นลูกมันแม่เอาลงไปพุ่น
บาดนี้แต่สมมติว่ามีพี่น้องเขาอยากได้แม่ส่งจังไดครับนี่
โอ้ตอนนี้แม่บ่ทันส่ง
โอ้พอพันไว้หลายๆแล้วแม่เด้อ
แต่ว่าลูกมันแม่กำลังขุนอยู่ได้เดือนกว่ากำลังพอกินก็
โอ้เฮ็ดเขาทาแห้ง
ครับกำลังฝึกใหม่คือกันนั่นล่ะ
จังว่า อำไว้ก่อน
อืมครับ
ลูก
อำไว้ก่อน
ฟัก
บ้านนี้พ่อกับแม่เฮ็ดการเกษตรนี่เป็นจริงเป็นจังมานี่ได้จักปีจักเดือนล่ะครับตอนนี้
ห่วยตั้งแต่เขามาอยู่กับประธานวันดีนี่ก็ ปีที่สาม
ครับอ๋อนี่เนาะรูปของแม่เนาะแม่เนาะ
เพราะว่า อ่าเกษตรกรต้นแบบแหนแดงปุ๋ยผุดโสดปุ๋ย
โอ้สุดยอดแห้งนะพี่น้องเด้อ
ปุ๋ยไนโตรเจน
ครับ
เฮ็ดได้ดีแห้ง
ปีนี้เป็นปีที่สามก็รุ่มรุ่นดอน
ปีโอ้ย่างเข้าปีที่สามเนาะแม่เนาะ
เส้สายเส้ขัวมา
แม่นค่ะ
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมเข้าท่าเด้อครับพี่น้องเด้อ
เป็นปีที่สามแล้วลูก
เอาบัดนี้แหนแดงนี่เฮาเลี้ยงให้หอยเชอรี่กินบ่แม่
เชอรี่ก็กิน เป็ดไก่เฮาก็กิน
ถึง แมนมีหมูเฮาก็มีหมูนำ
เอ้าบัดของผมคือจังบ่ตัวใหญ่ปานนี้บาดนี้
ให้หมูให้ไก่กินหอยเอ้ย
ผมเลี้ยงหอยเชอรี่คือกันแต่ว่าคือบ่ตัวใหญ่ปานนี้ซะดอก
แหนแดงนี่
บ่แม่นมันกินบ่อิ่มบ่ลูก
อืมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออู้ตัวใหญ่แฮง
อย่ายอมเด้อ
ตัวใหญ่แฮงเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เขากิน นี่หลักๆเขากินตัวนี้ล่ะ
ครับ ครับอยู่นี่จะเป็นอินทรีย์ล้วนๆนะลูกนะ
อืมเฮาเฮ็ดจั่งใดครับการบ่ให้มีเพลี้ยบ่ให้มีแมลงมาเจาะมานี่
คือเพียนี่เฮามันก็มีบ้างนะลูกแต่ว่าเฮาก็อาศัยแบบว่าพึ่งพาอาศัยกัน
พ่อ ครับผม
เขาก็อาจจะมากินบ้างโดยหลักๆแล้วเฮาก็สิพึ่งพาธรรมชาติอย่างของพ่อของสีนี่มันสิมีเพียนะลูกนี่
ครับผม
มีเพียกออยู่บัดนี้คนที่ปลาเพียแม่นหยังแม่นมดแดงนี่ครับนี่คือคือทางทางมดแดงมานี่ครับ
อ๋อ เฮาเฮ็ดเป็นแนวทางให้ มันกำจัดเองเนาะพ่อเนาะ
ชีชีววิธีนะนะลูก
ชีววิธีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมชีววิธีเพิ่นว่า
อ๋อนี่มดแดงไต
แม่นครับผมพ่อก็เลยเอาสะพานให้เพิ่นไต่ลงมากินเพีย
อืมครับครับมันก็จะไต่มากินเองเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับตะกี้หลายได้ลูกดำปื๊ดเลยที่แถวนี่
โอ้บาดนี้เฮา
มดแดง
โอ้ปลูกเป็นอินทรีย์นี่เฮาต้องเฮาได้ใส่ปุ๋ยหยังบ่พ่อ
ตัวนี้สิเป็นปุ๋ยหมักที่ทั้งกลุ่มเฮาเพิ่นผ้าเห็ดและทั้งทั้งประธานวันดีอุวิทัศน์นะครับ
ครับผม
เพิ่นผ้าผ้าเห็ดแล้วก็เฮาก็เฮ็ดปุ๋ยหมัก
หาเฮ็ดเนาะพ่อเนาะ
มาใส่ใส่ซ้ำนั่นล่ะครับ
ครับผม
พออยู่นี่เพิ่นว่าบ่ให้ใส่เคมีพ่อก็เลิกใส่เคมีมานี่ตั้งแต่ปีหกสิบก็ทิมกันเลย
อืมครับครับพ่อ
ยาล้างกับเคมีเลยนะครับ
พายางเบิ่งทางนั้นนะครับพ่อ ภูเขาทาเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ บักทั่วนี่บ่ได้ปลูกหลายดอกพ่อปลูกไว้แต่กินในครัวเรือน
ครับ
นี่บักทั่วนี่ครับปลูกไว้กินในครัวเรือนแต่ว่ามันก็เหลือกินหมดละลูกกินบ่ทันดอก
อืม เหลือกินเฮาก็ขายเนาะพ่อเนาะ
ครับก็เอาไปขายขายก็สิมี
ขายในกลุ่มในช็อปเนาะพ่อเนาะ
ในช็อปในในกลุ่มผักเพิ่นมีร้านค้าเป็นของเพิ่น ในกลุ่มเฮาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เอาไปขายน้ำเพิ่นนั่นแหละครับมือใดมีพืชพืชผักหลายก็แค่แน่พอได้แน่อยู่
อืมครับ ในนี้เฮามีหยังแหน่พ่อเอาในหัวในสวนเฮามี
ในหัวในสวนเฮานี่มีหลายเติบอยู่ลูกมันก็หลายอย่างพอ
มีกล้วยมีข่าเนาะพ่อเนาะหลักๆเลยมีถั่วเลี้ยงหอยเชอรี่
มี ครับผมมีกล้วยมีข่า มีบัวบกหลักๆคือ
อันนี้เป็นหม่องไว้ปุ๋ยเฮาบ่พ่อ
ครับผมตัวนี้เป็นหม่องไว้ปุ๋ยปุ๋ยมักปุ๋ยนะลูก
ครับ
ครับเฮาได้ปุ๋ยมาเฮาก็สิมามักใส่กันจังซี่ล่ะ ใส่หัวใส่สวนเฮา
วิธีการหมักปุ๋ยเฮามีวัตถุดิบมีหยังแหน่ครับพ่อ
เออในส่วนพ่อก็ยังเป็นมือใหม่ในการเฮ็ดเกษตรเนาะ
ครับ
อ่าในในวิธีทำของพ่อนี่ก็คือมันสิมี พวกหญ้าต่างๆนะลูกที่พ่อ
มีแกบดำ
เอ่อมี
สุดยอดเลย
มีข้างไทย
มีหญ้า หญ้าโบด
อ่าโบส
ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งง่ายๆ
สิเป็นหญ้าเนเปียสิเป็นหญ้าหวานอิสราเอล
สังเกตคักๆเห็นอันนั้นไหมคะ
แล้วก็มีห้ำ
อืมครับมีหนอนด้วยเนาะแม่เนาะ
มีขี้ไก่แกบมีขี้หมู
โอ
เอ่อ
้
ยังคนพร้อมใช่
มีกากน้ำตาล
บ้านนี้
นี่นี่
เฮาได้เฮ็
มัก
น้ำมัก
ดปุ๋ยขายบ่พ่อสำหรับมีคนอยากได้สมมุติว่านะครับ
ใส่กัน
โอ้ก็แบ่งขายนิดหน่อยค่ะ
โอ้ถ้ามีผู้อยากได้ก็แบ่งได้อยู่ลูกแบ่งได้อยู่ครับ
บ้านนี้เฮาขายกระสอบละจักบาทพ่อนี่
ตัวนี้ขายอยู่ที่ เอาเจ้าสิขายจักบาทแล้วเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิขายเท่าใด
โอ้มันผมว่ามันแพงกว่าขี้งัวธรรมดาได้พ่อนี่ มันเป็นทั้งขี้ไก่เป็นทั้งปุ๋ยหมักเลยนะครับ
ตามความเห็นของพ่อนะปุ๋ยหมักที่เฮาเฮ็ดกันนี่บ่ว่าสิสูตรที่ท่านประธานวันดีอุวิทัศน์เพิ่นพาเฮ็ดกะ พ่อก็มั่นใจอยู่ว่าเอามาใส่ปักผักเฮานี่พืชผักเฮานี่งามเลยลูก
งามเนาะพ่อเนาะผมเห็นทั่วบางหันนี่
ครับ รู้สึกว่าแต่ว่ามันก็ต้องแยกแยะได้ลูกว่าเออเออปุ๋ยนี่เฮาสิเฮ็ดใส่หยังถ้าให้ใส่พืชผักเฮาก็เน้นไนโตรเจนหลายๆ
ไนโตรเจนนี่คือเขาใส่หยังลงไปพอให้มันเกิดไนโตรเจน
ไนโตรเจนนี่คือคือมีพวกไอ้หญ้าสด
หญ้าพวกหญ้าที่เขาเห็นบางหันนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับผมหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าไอ้เนเปียหญ้าหยังก็สร้างตามตีท้องไร่ท้องนาเฮามีอยู่นี่นะลูกตามหัวตามสวนนี่เฮาเอามาเฮาเอามาบดแล้วเฮาก็เอามาหมัก
ครับครับ ครับ ครับ
หมักใส่หยังเอาใส่ห้ำห้ำอ่อนไนโตรเจนสูงเฮาก็หูอยู่ขี้หมู
ครับ
ไนโตรเจนสูงเฮาก็หูเฮาเอามาใส่หมักใส่กันนะลูกกับกากน้ำตาลประมาณนี้พอแล้วคือไนโตรเจน
ครับ โอ้เข่าท่าแห้ง ครับ
สำหรับฟอสฟอรัสนี่ครับลูกฟอสฟอรัส
ฟางนะพ่อเนาะ
แม่นครับเอาตัวนี้ใส่หลายๆบ่นี่
เร่งดอกเร่งใบ
ครับเร่งดอกเร่งใบเพิ่นฟางพวกหญ้าแห้งหยังต่างๆนี่ก็คือฟอสฟอรัส
ครับผม
พอพอนี่คือคือในส่วนของพ่อเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะครับส่วนยังไงมันหวานสมมติว่าเขามีหมกม่วงเออเขามี
ครับ
หมักย่อมเอ้ยบ่แม่นหมักย่อมบ่แม่นมีหมักม่วงมีหมากอ่าหมักชมพู่
ยังกับ ครับผม
อ่าพวกนี้ถ้าเฮาอยากให้มันหวานเฮาก็เติมขี้เถ้าแกบ อ้าวขี้เถ้าน้ำคู่เลือดเฮาก็ได้
อืม ซอยในเรื่องโพแทสเซียมนะพ่อเนาะ
โพแทสเซียมครับ
อืมครับผมครับ
หวานตัวนั้นเฮาใส่ตัวนั้นหลายๆมันก็หวาน
ครับโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องนะ
สำหรับหมากใหม่ในส่วนของพ่อนะครับนอนอยู่ที่นี่นี่ก็ธรรมชาติของเพิ่นในเมื่อมีเกิดอินทรีย์มันก็ต้องมีหนอน
เอาละบานี้ถ้ามีผู้อยากได้ดีมันสิพ่อขายให้เขาบ่ละพ่อบานี้
เออก็ก็ดานจะได้การแบ่งปันได้อยู่ลูก
<laughs> ซ้ำพ่อได้แบ่งปันเนาะพ่อเนาะ
ครับผมมาแบ่งปันเดี๋ยวพ่อเอาเอาอาหาร
อ่าในนี่เขาเลี้ยงปลาหยังครับพ่อนี่
ครับผม โอ้ตรงนี้ก็เป็นปลาร่วมคือกันครับ
นี่นี่ อืมปลารวมเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับตรงนี้ก็สิเป็นปลาร่วมมีทั้งปลาดุกปลานิ่นหลายๆก็สิเป็นปลานิ่นกับปลาตะเพียนปลาดุกก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกเพราะว่าตรงนี้นี่พอเอาขึ้นกินอยู่เรื่อยนะ
ครับในกระสังเขาเลี้ยงปลาหยังครับพ่อ
ตรงนั้นมีปลานิ่น ปลานิ่นอนุบาลนะลูก
เป็น อ๋อเขาซื้อมาอนุบาลนะพ่อเนาะ
อนุครับผมอนุบาลไว้ก่อนนะครับบ่ทันใหญ่บัดนี้กับอยู่หันมันก็มีหอยหอยเชอรี่สีทองนำ
ครับอัตรารอดมันจะสูงกว่านะพ่อเนาะ
ครับผมเพิ่นอยู่ในหันมันก็สิ เป็นตะยูกว่าทั้งทั้งทั้งบกน่ะนะ
ฟังว่านี่อยากกินหอยก็ได้กินนะพ่อเนาะอยากกินปลาก็ได้กิน
ครับ แม่นครับอยู่นี่นี่
นะครับ อยากกินกบก็ได้กินนะครับพี่น้องนะ
ครับครับมีกบมีปูมีปลามีหอยถ้าอยากกินหอยก็กินหอย
สุดยอดเลย ครับ ครับ
ครับ ในมุมนี่ในสาหน่วยนี่ครับ
โอ้เข่าทาได้พี่น้อง กล้วยก็มีอ้อยก็มีครับพี่น้องนะครับหลากหลาย
ครับผม
อยากได้พันธุ์ยางมาหาพ่อเพิ่นได้นะครับอยู่นี่นะครับ
ครับผมมามา
พ่อบอกพี่กัดนะครับ
เอ่อ
บ้านเฮาบ้านหยังอยู่ไสครับตอนนี้
อยู่นี่บ้านโนนทะสร้างครับ
อืม
บ้านโนนทะสร้างตำบลบัวงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่ครับ
โอ้ครับพ่อบ้านนี้เบอร์โทรเฮาเบอร์หยังครับพ่อพ่อพอสิจำได้บ่
ครับ ศูนย์หกสอง แปดสี่แปดห้า
ครับผม ครับ
สองสามหนึ่งเบอร์โทรพ่อ
ครับผม ครับพ่อโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากมาเยี่ยมสวนพ่อแล้วก็อยากมาเบิ่งแนวทางการเฮ็ดเกษตรผสมผสานปลอดสารครับพี่น้องนะครับ สามารถโทรมาหาพ่อเพิ่นได้หรือว่าแวะมาเยี่ยมมายามนะครับพี่น้องนะครับมาหอนหมองหอนมอดเลยนะครับพี่น้องนะครับอยู่บ้านนุ่นตะสางนะครับพี่น้องเนาะ โทรมาก่อนเด้อครับเด้อ โอ้ทั่วงามแฮงนะครับพี่น้องนะครับ พ่อเพิ่นเฮ็ดเป็นอ่าตัวอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวทัดจะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวบ่าวทัดสิพามาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อเพิ่นนะครับพี่น้อง นะครับส่วนมากก็จะงามในหน้าหนาวหน้าแล้งนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนฝนชุ่มหลายนะครับพืชผักผลไม้เฮาอาจสิบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับพี่น้องเนาะเนื่องจากมันหึมน้ำนะครับซับน้ำโพดนะครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งที่บ่าวทัดอยากให้พี่น้องเห็นก็คือ บักฮุงเตี้ย นะครับ นี่คือฝีมือของพ่อเพิ่นตอนเองนะครับพี่น้อง บักฮุงเตี้ยนะครับ ต้นน้อยๆนะครับสามารถติดผลผลิตเลยนะครับพี่น้องเนาะ เป็นการเรียนรู้นะครับศูนย์การเรียนรู้อีกหนึ่งนะครับ มีกล้วยนะครับพี่น้องเนาะ กล้วยไข่กล้วยหอม รอบๆบริเวณบริเวณหน้าฝนก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องรกในจังหน่อยนะครับถ้าเป็นหน้าแล้งก็จะพืชผักผลไม้เฮานะครับ สวยงามกว่านี้เนื่องจากเฮารดน้ำได้สามารถให้น้ำเป็นเวลานะครับพี่น้อง หน้าฝนเฮาก็จะเอาหญ้าเอาหยังบ่ทันนะครับ ส่วนมากพ่อเพิ่นก็จะตัดหญ้า รอให้หญ้ามันใหญ่แล้วก็ตัดตัดลงมาใส่ พืชผักผลไม้เนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่า เป็นปุ๋ยอีกเทื่อนึงเนาะพ่อเนาะเอาดีดอกกระเจียวก็มีเนาะพ่อ
แม่นครับ
โอ้บ่าวทัดก็ลืมเบิ่งตัวละครับพี่น้องมีมีกระเจียวน้ำเด้อครับกระเจียวป้าบ่พ่อ
ตัวนี้พ่อก็บ่ฮู้ว่าเป็นกระเจียวป่าหรือกระเจียวบ้าน
อืม
แต่ว่าเห็นมาปลูกอยู่บ้านพ่อว่าก็อยู่บ้านนี่ละ
สุดยอดแห้งพุ่น
ครับ
บักต้นบักน้ำครับพี่น้องนะครับ
ครับ ตรงนี้เนี่ยเอามาปลูกไว้หน่อยเดียวแต่ว่าจริงๆอยู่เทิงผลหลาย
อืมครับ
เป็นเป็น เป็นงานผลละแม่เพิ่นปลูกไว้นะ
ครับผม
ครับปลูกไว้สวยงามเราบ่ได้ไปขายจักเทื่อบักดอกกระเจียวเพิ่น
ครับสุดยอดหลาย เอาสำหรับ เอา อันนี้ นี่ก็บ่ไอ้หอยเชอรี่เนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้เป็นบ่อหอยเชอรี่ครับผม
โอ้ลูกเพิ่นครับพี่น้องนะครับ
แมนแมนแมนลูกหอยเชอรี่กำลังกำลัง
กำลังใหญ่เป็น กำลังใหญ่เป็นนมเพิ่นมากินอันนี้บ่พ่อนี่
ตัวนี้ไอ้หยังล่ะบ้านเฮาเอิ้นต้นหยังต้นสวรสนะโอ้ยไอ้ต้นผงชูรสนะลูก
ของของสุรส โอ้เพิ่นมากินเนาะพ่อเนาะ
แม่นตัวล่ะ
ห่วย
ครับ
เข้าท่าเด้อพี่น้องเด้อ
มักมัก ตัวนี้มักแห้ง ต้นอันนี้ละมักแห้งครับ
เอาบอกพี่น้องเพิ่นแน่พ่อบาดนี้หอยเชอรี่เขาใส่เวลาเลี้ยงโดนบ่พ่อกลัวเพิ่นสิใหญ่
ต้นชะยา คันคันจะให้ซ้ำนี่นี่ลูกนี่
ครับ
เดี๋ยวพ่อจับให้เบิ่ง นี่นี่ซ้ำนี่นี่นี่สองเดือนเนี่ยครับนี่
สองเดือนเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
แม่นแม่นแม่นรุ่นนี่สองเดือนได้นี่
อืมบ้านนี้บอกพี่น้องเพิ่นเนี่ยพอเอาหยังให้กินครับ
นี่ ครับ นี่ตัวนี้กำลังเอาลงเลยผมบ่ทันถึงเดือนลูกแยกแยกมา
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเด้อ
<laughs> ครับครับกำลังแยกอยู่
อันนี้
พ่อก็พยายามแยกอยู่
เขาขายเป็นเนื้อนี่เขาขายโลละสองร้อยเพิ่นได้พอ
ตัวนี้พ่อกับบ่ทันหูปานใดการตลาดพ่อฝึกฝึกฝึกเลี้ยงใหม่อยู่ตอนนี้กำลังขยายพันธุ์
ครับ ครับ ถ้าส่งทาง อ่าส่งอ่าเดี๋ยวเด้อเขาเอิ้นส่งออนไลน์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เขาส่งกันคู่ละแปดสิบบาท
เออพ่อเบิ่งใน YouTube เขาก็ว่าจังซั่นล่ะ
<laughs> โอ้รายได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออก็ถึงว่าอยู่นี่ล่ะ
บ่ได้ให้อาหารหยังเลยบ่พ่อให้เนี่ยให้แต่แหนแดงนี่เนาะ
บ่บ่บ่ครับมีแต่แหนแดงกับพืชผักเฮานี่ล่ะ
หากผักตบ
หากผักตบ
อืมเขาทาเด้อพี่น้อง
ผักบุ้งแหน่ผักไชยาแหน่นี่ละ
ก็เบาทัดสิว่ามันเขาทาคือพี่น้องพี่น้องโอ้ยเดือใส่ล่ะมันตัวใหญ่นะครับ
หมุนเวียนกันไป ครับ <laughs> มันหมุนเวียนกันไป
ตัวใหญ่ตัวงาม
มันตกลงไป
อันใดคือสิตัวใหญ่ปานนี้แท้ โอ้ย
หมุนเวียนกัน
โอ
นี่แหละครั้บ
ยหาหน่วยนี่พ่อก้อยเลยได้พ่อนี่ป๊าดพี่น้อง
เออ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูก
เอาเอาเอาโชว์เนี่ยพ่อโชว์เนี่ย
อ้าว
โอ้ยพี่น้อง
นี่ ตัวนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
หอยเชอรี่พันธุ์สีทองยังคืออยู่ตัวใหญ่แท้สุดยอดเลยนะครับ
ครับซี่โตนี่พ่อว่าอิ่มหุ่นไหน
โอ้ อิ่มแล้วพ่อ
เออไม่เสียบเสียบอย่างหมุน
ครับ
ตำตำน้ำพริกเปรี้ยวๆหวานๆจังหน่อยมา
เจ็ดโตพอโลนะมันใหญ่
แสดงว่าสวนพ่อสวนแม่นี่บ่ธรรมดาเนาะครับเนาะ เกษตรกรต้นแบบนะครับพี่น้องเด้อโครงการระบบส่งเสริมเกษตร แบบแปลงใหญ่นะครับ ปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กรมวิชาการการเกษตรสำนักงานวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตสี่นะครับพี่น้องเด้อเขตที่สี่นะครับเด้อ โอ้เข้าท่าเข้าท่าสำหรับคลิปนี้นะครับบอทัดขอ ขอบคุณพ่ออีกเทื่อนึงนะครับขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ให้ความรู้นะครับขอบคุณหลายๆครับแม่
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ